เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายวันนี้ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาพูดมาเสริมธรรมะให้ญาติโยมฟังในกาลนี้นะ ร้อนรุ่มความร้อนรุ่มในในใจของเรา มันก็จะส่งผลให้ ออก มาสู่ข้างนอกได้ข้างนอกกาย ในการร้อนรุ่ม เช่นการแสดง ความเกรี้ยวกราดความโกรธ ความ หยาบคาย ร้อนรุ่มเขาเรียก มาจากจิตภายในจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเขาว่างั้นเนาะ แต่ถ้าเย็นรุ่มเราเย็นเย็นใจเย็น กายก็เย็นสงบเสงี่ยมสุขุมนุ่มลึก วจีกรรมก็เย็น ไปด้วย เกิดกิริยาท่าทางที่ น่าเลื่อมใสอาการน่าเลื่อมใส ทางวจีกรรมกายกรรมมโนกรรม แต่ถ้าร้อนรุ่ม ก็เกิดอาการที่ไม่น่าเลื่อมใส แสดงถึงอิทธิภาวะพูดเกี้ยวกาด หรือ ทำให้กลัว พูดข่มพูดทำให้กลัว ฝั่งตรงข้ามทำให้กลัว มันก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะอาจจะ ในในด้านความประโยชน์ความมีประโยชน์นี้ร้อนรุ่ม ปรุงอาการร้อนรุ่มก็ได้เพื่อเป็นกลวิธี ให้ คุมฝูงชน หรือครูบาอาจารย์สอนเด็กบางทีเด็กก็ก็ ไม่เชื่อฟังเห็นใจดีเกินไป อ่าเย็นเกินไปไม่ดุไม่อะไรเลย คนก็ไม่ตื่นตระหนกไม่เชื่อฟัง ทำตามใจตัวเอง แต่ถ้าเราปรุงปรุง ความฮึกเหิมความ คล้ายๆกับ มีน้ำหอมมีกดๆหน่อยๆแต่ใจไม่โกรธนะใช้กิริยาท่าทีที่สั่ง เด็ดขาดอย่างเช่นทหารเนี่ยเหมือนจะโกรธนะเสียงดังฟังชัดชัดเจน ไม่ทำตามลงโทษ อะไรอย่างนี้เออมันก็เป็นกลวิธี เรียกว่า ศิลปะโลกุตระถ้าในทางสัมมาทิฏฐิศิลปะโลกุตระ สิริมหามายา อ่าถ้าไม่ทำเนี่ยโดนลงโทษตามกฎระเบียบเออคนมันก็จะ ไวขึ้นอ่าทำตามขึ้นเขาเรียก ใช้พระเดชนั่นเอง ใช้พระเดช ส่วนความใจเย็นก็เรียกว่าพระคุณ ใช้พระคุณ มีทั้งพระเดชพระคุณแต่ทั้งพระเดชพระคุณอ่ะมันอยู่ที่ใจ ใจใจเราเย็นใจเราเย็นแต่แสดงออกมาถึงความร้อนรุ่มที่ ใช้กิริยาท่าทาง ที่บังคับคนที่มีกิเลสให้ทำตามอะไรอย่างนี้ เนี่ยมันถึง ปรับได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็สามารถเย็นได้อ่อนโยนได้ในทันทีเขาเรียกว่า อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอหรือแข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกระด้าง ใช้เป็นกุศโลบายมา ฝึกบริหารการการจัดการของคน มันพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราจะกระนาบแล้วกระนาบอีกอานนท์เราจะกระนาบเธอแล้วกระนาบเธออีก เหมือนช่างปั้นหม้อปั้นหม้อให้มันดีๆ ออกมานี้ แล้วหม้อมันก็จะสวยงาม แต่ถ้ามิจฉาทิฏฐิจริงๆจะร้อนรุ่มออกมาด้วยอ่านอ่านอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ฝึกบ่อยๆใจร้อนบ่อยๆมันก็จะติดนะของสิ่งนี้มันติดได้ ทำจนเคยชินมันจะออกแสดงออกมาถึงกริยาท่าทางเกี้ยวกาด พูดก็จะดูเหมือนคนโกรธคิดก็จะดูเหมือนคนโกรธการกระทำก็จะดูเหมือนคนโกรธ ทั้งๆที่บางทีใจเราเป็น ไม่โกรธแต่เราไม่ได้หัดสิ่งที่ หัดช้าๆหัด หัดเย็นๆนะมีอะไรเราก็ฟึดฟัดฟึดฟัดจะเอาให้ได้จะทำให้ได้ เกี้ยวกาดมันจะเป็นบุคลิก อีกลักษณะหนึ่งแต่ไปไปที่ไหนเนี่ยมันก็ดูกิริยาท่าทางที่ ถ้าไม่คุมอาการมันจะดูกิริยาท่าทางที่ชวนล่อเป้าชวนมีศัตรู อ่าขึงขังเอออันนี้มันก็จะไปในเชิงที่มี หาภัยมาสู่ตัวเอง ทางโลกก็แก่งเท้าหาเสี้ยนอยู่ก็ได้นะถ้ากิริยาท่าทางที่ไม่น่าเลื่อมใสแต่ถ้าเราเป็นกิริยาท่าทางที่น่าเลื่อมใสปกติถ้าเราไม่ปรุงให้มันเป็น จริตส่วนตัวเลย อันจริตกิริยาท่าทางของตัวเองอ่ะ สุขุมนุ่มลึกเยือกเย็น แต่มันก็มีแฝงอ่ะระวังแฝงทำให้คนเออบุคคลนี้สุขุมนุ่มลึกเยือกเย็นเท่ๆพูดง่ายเท่นั่นเอง มันก็แฝงมาด้วยกามอุ้ยคนนี้เท่จังหล่อจัง smart จังพูดดีจังเออ เออทุกอย่างมันเป็นธรรมะสองอีกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากิริยาท่าทางที่ไปอยู่ในบุคคลที่ เกี่ยวกาดแต่ไปในทางถูกต้องถูกตรงเช่นไฮปาร์คการเมืองอะไรอย่างเงี้ย มัน เพื่อสยบมารเอออันนี้มันก็จะดูเท่ไปอีกแบบนะ นี่แหละความร้อนรุ่ม ความความร้อนรุ่มในกายมันก็จะเกิดได้กับ การกินอยู่ดับหลับนอนผัสสะกินอยู่หลับนอนที่เรา เจอทุกวันผัสสะที่มันหาได้ ในตรงนี้ กินอยู่หลับนอนจากเพื่อนร่วม ข้างร่วมบ้านเพื่อนข้างบ้าน งานที่เราทำ มันก็กระทบอยู่เสมอ เมื่อเจอภาษาจากภาษาที่บางทีมันก็เป็นภาษาที่เลี่ยงได้ภาษาที่เลี่ยงไม่ได้ เหมือนทุกข์ภาษาก็เหมือนทุกข์ ทุกข์ที่เลี่ยงได้กับเลี่ยงไม่ได้ แต่ผัสสะนี้มันก็จะแตกต่างจากทุกข์นะ ถึงเลี่ยงเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าเรามีปัญญา ให้รู้เห็นถึงความจริงตามความเป็นจริง มันก็จะ สามารถหยุดผัสสะที่เลี่ยงไม่ได้ ให้มันปลอดภัย แล้วก็สู้กับมันอยู่กับมัน เท่านี้เราก็จะไม่ทุกข์แล้ว ไม่ไปหลงในอดีต ไม่ไปหลงในอนาคตแต่ทำปัจจุบัน ให้มันอยู่กับผัสสะ เมื่อเจอผัสสะบ่อยๆเราก็จะ ไม่ทุกข์ จนมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผัสสะที่มัน เยอะขึ้นมามันก็จะเป็นเหมือนด่านมันเป็นเล่นเกมด่านต่างๆที่ ด่านที่มันยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกมันขึ้น ได้สบายก็เหมือนผัสสะ เบาๆขั้นที่สองล่ะ มันก็ใช้พลังสองเท่าขั้นที่สามใช้พลังสามเท่า ไปเป็นถึงกว่าจะถึงยอดสุด ซึ่ง แต่ละขั้นมันก็ เบาหนักแตกต่างกันแต่ถ้าไปถึงขั้นสุดมันยากที่สุดแรงเราก็จะหมดแต่เราก็ก้าวผ่านพ้นเรียกว่า ประสบการณ์ทำให้เราแข็งแกร่งการต่อสู้กับผัสสะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น สุดท้ายเราก็เป็นยอดจอมยุทธ บรรลุ สุญญตาบรรลุ สูงสุดไปในที่สุดแต่เราก็จะไม่ใช่ว่า ได้ดีต่อคนเดียวนะ เราก็จะ ช่วยเหลือคน อ่าไม่ใช่มีของดีแล้วก็จะไม่ ไม่บอกกล่าวใคร ไปบอกกล่าวคนไปช่วยคนให้เขาพ้นทุกข์เรียกว่าจิตโพธิสัตว์เออ แต่ถ้า ไปช่วยเยอะเยอะทุกคนต้องเป็นแบบเราเยอะสุดๆเออมันก็จะไม่จบนะถึงเวลาแล้วก็ ให้หยุด หยุดพักก็ได้เขาเรียกอ่าอรหันต์อรหันต์เนี่ยก็มีสองส่วนนะในความพอดี ก็สมควรแก่เวลานะวันนี้นะอาตมาขอยุติการบรรยายแต่เพียงเท่านี้เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกคน